สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ช่องน้องมิคพารวยก็จะมีสูตรหวยมาแนะนำนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ของรัฐบาลวันที่ 16 ตุลานี้นะคะ ที่จะถึงนี้นะ ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วเนาะตอนนี้ทุกคนน่าจะหาตัวเลขกันแล้วนะคะ ว่าจะเสี่ยงโชคตัวไหนดีนะ ส่วนแนวทางของน้องมิคพารวยก็สูตรนี้ <coughs> คือเห็นว่าเข้าบ่อยนะคะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันทุกๆท่านนะคะ สนับสนุนให้เสี่ยงโชคกับรัฐบาลนะคะลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ ทุกคนนะ นะคะ รัฐบาล นะคะ 16 ตุลา 64 พศนี้ก็สวยนะทุกคนแต่ไม่ยอมออกสักทีเนาะ คนที่ตามพศก็จะตามกันมาหลายงวดแล้วนะคะ แต่ก็ ผิดหวังกันไปเนาะยังไม่มาเลย จะเข้าพศใหม่อยู่แล้ว สูตรของน้องมิคนะคะงวดนี้นะทุกคนวิ่งรูด ที่ 90 นะคะ วิ่งรูดที่ 90 จะเป็นสูตรที่ 1 นะคะ ตัวนี้นะ ช่องน้องมิคจะมี 2 สูตรให้ทุกคนเลือกนะคะ สูตรนี้ ก็จะเจาะอยู่ที่ ไม่รู้ว่าโดนใจใครหรือเปล่าเนาะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ ตามสูตรนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะไปชนของใครบ้างหรือเปล่า แอดคนไหนหรือเปล่า ก็ตามสูตรก็จะมีประมาณนี้นะคะระวัง 6 กับ 9 นะคะ กลับหัวนะ เป็นเลขที่แบบ แอดทุกคนแบบว่า จะต้องการไว้เนาะเพราะว่าบางทีมันก็จะ กลับหัวเลย ฝากเลขโชคนะคะ ฝากเลขโชคไว้1หางนะ เผื่อทุกคนชอบนะคะงวดที่แล้วเลขโชคของช่องน้องมิคก็จะอยู่ที่ 17 นะคะ แต่ ยังไม่เคยลง YouTube เนาะ มีรอบนี้คือคิดว่าเลขเข้าบ่อยก็เลยนำมาแบ่งปันค่ะ เลขโชคก็จะเป็นตัวนี้นะ นี่สูตรที่1นะคะ ผ่านไปแล้ว เลขโชคนี่ไม่เกี่ยวกับสูตรใดๆนะคะ ทุกคนจะเป็นเลขโชคของช่องเราเลยนะ ของงวดนี้นะคะ สูตรที่2รอบนี้ สูตร 2 รอบนี้ไม่ชนกับสูตรที่ 1 นะคะทุกคน รอบที่แล้วงวดที่แล้วชนกับสูตรที่ 1 อยู่ที่5 เอ้ยอยู่ที่ 38 นะคะ ตัวนั้นอาจจะชน แต่ ทางช่องไม่ได้ย้อนหลังให้ดูเนาะ เอาเป็นว่าไปสูตรนี้ก่อนเลยละกัน งวดนี้เลยละกัน แล้วยังไงมาดูกันว่างวดหน้า ไอ้งวดเนี้ยจะเข้าไหมหรือยังไงเนาะ ถ้าโดนใจใครก็ นำไปเล่นนำไปเสี่ยงโชคได้นะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะทุกคน เพราะว่าแอดก็ไม่รู้ว่าเลขจะมาตัวไหนนะ ตรงนี้นะคะ สูตร 2 ก็จะไปชนกับเลขโชคนะคะ ก็จะไปชนกับเลขโชคที่ได้มาเนาะ จะเป็นเลขของเราเองนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเลขเข้ายังไง จะได้มาดูกันต่อนะคะ ใน งวดถัดไปนะคะ ติดตามไว้ก็ดีเนาะ เดี๋ยวนะคะ แคปไว้ก่อนก็ได้เนาะ สูตรที่แอด สูตรที่ช่องทางช่องอะ สนับสนุนมากที่สุดก็คือสูตร 1 นะคะ สูตร 1 นะคะ จะเป็นสูตรที่เข้าบ่อยนะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ รัฐบาล เท่านั้นค่ะ ยังไงก็ ขอฝากแนวทางของช่องน้องมิกนะคะ ไว้กับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดเลขเข้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในงวดถัดไปนะคะ เราจะมาลุ้นกันดูว่าสูตรจะเข้าไหม จะเข้าต่อเนื่องไหมนะคะ สวัสดีค่ะ